สวรรค์กับนรกนี้ก็เป็นเหมือนแดนเนรมิต แดนแห่งของความฝัน เวลาที่เรานอนหลับนี่แล้วก็เหมือนตอนที่เราตาย เพราะตอนที่เรานอนหลับเราไม่มีร่างกายเราไม่ได้ใช้ร่างกายตอนนั้นเราก็จะไปอยู่ในแดนเนรมิต ถ้าเรามีบุญบุญก็จะเนรมิตเรื่องราวต่างๆที่มีแต่ความสุขให้ความสุขกับเราเช่นนอนหลับฝันดีเนี่ยเรียกว่าเราเป็นอานิสงส์ของบุญ ที่เราทำมา ถ้าเรานอนหลับแล้วฝันร้ายมีแต่เรื่องน่ากลัวน่าหวาดกลัวน่าเสียวไส้อะไร อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอานิสงส์ของบาปที่เราทำมา มันก็เป็นเหมือนกับเป็นของจริงอ่ะเพราะตอนที่เราฝันนี่เราคิดว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหม พอตื่นขึ้นมาถึงจะรู้ว่าอ๋อเมื่อกี้เราฝันไป แต่เวลาที่ฝันนี่มันเหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์จริง เวลาที่เราตายเราก็จะไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยตามที่เราฝันกัน ถ้าเราทำบุญบุญก็จะสร้างเรื่องที่ดีให้เราฝัน ถ้าเราทำบาปมันจะสร้างเรื่องที่น่ากลัวให้เราฝันกัน